สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน พบกับคุณครูจุ๋มคุณครูธิดารัตน์อีกมังนะคะ ในวันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้จากสระเสียงสั้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะพามาแนะนำให้กับเด็กๆในวันนี้ นั่นก็คือสระอึนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าสระอึกับสระอิมีความแตกต่างกันยังไงคะ ใช่แล้วค่ะสระอึจะมีหัวกลมๆนะคะ อยู่ตรงปลายๆด้านท้ายของตัวสระนั่นเอง แต่สระอิมีไหมคะกลมๆไม่มีค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันอีกตัวหนึ่งสระอีค่ะ เด็กๆดูสิคะสระอิสระอึสระอี มีความแตกต่างกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีความแตกต่างกันนะคะ สังเกตให้ดีนะคะสระอึสระอิและสระอี จะอยู่ที่เดียวกันกับตัวพยัญชนะนั่นก็คืออยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะคะโอ้ดูสิคะ มีสระอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยคะ เด็กๆลองหาดูสิคะ ช่วยคุณครูจุ๋มหาหน่อยค่ะว่าสระอึที่ครูจุ๋มสอนเด็กๆไปเมื่อกี้อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย และมาช่วยกันนับนะคะ ให้เวลาหาค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาช่วยกันหาดูนะคะว่าสระอึที่เด็กๆหานั้นมีกี่ตัว นับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ออกเสียงพร้อมกันหน่อยค่ะ อึ ออกเสียงดังๆอีกรอบค่ะ อึ และสระอึชอบอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ชอบอยู่ข้างบนพยัญชนะนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูจุ๋มขอลาเด็กๆไปก่อน พร้อมกับจะพาพี่สระอึกลับไปด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย